ค่ะพบกับ Xshot Cardgame นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว deck สุริยันของเราในที่ใช้เล่นเป็นประจำนะคะ intro มาเลย ก็มีเพื่อนๆนะคะ บอกเข้ามาว่าอยากให้เราเนี่ยรีวิว deck สุริยันหน่อยแล้วก็เลยแบบจัด deck สุริยันให้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสุริยันนะคะ เราจะเน้น combo ก็ได้ เพราะว่าเราเนี่ย จะส่วนใหญ่จะมีบันโซเลนะคะเป็นหลักๆก็คือใส่ไป5 5เลยใส่ไป 5 เราจะเน้นแบบบันโซเลแล้วก็ดากอนฟอร์แล้วก็ตีจบอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเรากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นไง ใบแรกแน่นอนค่ะต้องเป็นแฟกดากอนเวิร์ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะมันจะมีฟอยล์ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะคะ อันนี้แฟกแน่นอน แล้วก็ใบต่อไปนะคะ เป็น buddy ของเราก็คือชิ้นส่วนของเทพสุริยันบันดากอน จริงๆเนี่ยจะเอาเฟย์แฟงเป็น buddy ก็ได้นะคะ แต่ว่า คือเราแบบงบไม่พอก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อน แล้วแต่คนจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะว่าใครจะชอบตัวไหนอยากให้ตัวไหนเป็น buddy อันนี้ก็แล้วแต่คนนะใบนี้ skill มันก็คือ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะคะ เพื่อนำ monster ที่มีคำว่าบันโซเลในชื่อการ์ดจากกองการ์ด ไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ด แล้วก็หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของมังกรสุริยันการ์ดนั้นได้รับ penetrate นะคะ ใบนี้เป็น buddy โอเค ต่อไปเป็นไซส์3ก่อนนะคะ นี่เลย มังกรสุริยันขั้นสุดยอดบันโซเลนะคะ ก็คือนำ monster บนสนามเรา1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ แล้วก็จ่าย3 gauge เมื่อเริ่มต้นใน attack phase เนี่ยของผู้เล่นทุกคนนำ monster ทุกใบบนช่องกลางคู่แข่งกลับขึ้นมือนะคะ หรือทำลายการ์ดนั้น แล้วก็ ความเสียหาย ที่พลังชีวิตเราเนี่ยได้รับลดลง2หน่วยนะคะ และความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งมี double attack ใบนี้ใช้3ใบ แล้วก็จะมีบันโซเลอีกร่างค่ะ ก็คือบันโซเลแบบตัวเก่าแหละ แต่ว่าเป็น ยังไงเป็น art ใหม่ เดี๋ยวเราขอแบบนี้นะ สุดยอดมังกรสุริยันบันโซเลจะสังเกตนำ monster 1ใบบนสนามเข้าสู่ soul ของ monster นี้ตราบเท่าที่มี soul อยู่ใน monster นี้นะคะจะได้รับคีย์บอย1แล้วก็เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย ความเสียหายลดลง1แล้วก็เคาน์เตอร์จ่าย1 gauge เพื่อทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งนะคะมี double แล้วก็ soulguard อันนี้ใส่2แล้วก็ buddy ของเรานั่นเองนะคะใบนี้ buddy ก็ใส่4ถูกแล้วเหมือนเดิม ต่อไป ร่างแห่งไม้ตายบันดากอนจ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะคะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเลือกได้1อย่างระหว่าง นำการ์ด3ใบเข้า gauge นะคะ กับนำ item มังกรสุริยันไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดแล้วสับขึ้นมือกลับขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดก็คือถ้าเป็นเราเราก็จะเอาดากอนฟอร์ถ้ามีบันโซเลขึ้นแล้ว อันนี้ใส่3นะคะ เอาใหม่ เทพสุริยันผู้ไร้เดียงสาบันดากอน อันนี้ก็คือนำการ์ดเข้า soul ของตัวนี้แล้วก็จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถนำมังกรสุริยันจากช่อง drop 2ใบเนี่ยกลับไปไว้ใต้กองการ์ดเพื่อพลังชีวิตเรากลายเป็น6ถ้าสมมุติเรามี3เงี้ยแล้วเรานำ2ใบเข้าใต้กองเราก็กลับมาเป็น6เลย แล้วก็นำมังกรสุริยันที่ เป็น item หรือ monster จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดมี penetrate แล้วก็ soulguard อันนี้ใส่2ใบ มังกรสุริยัน Overturn บันดากอน อันนี้ใส่1เพราะว่า มันจ่าย1ระหว่าง Final Phase ของเราเนี่ย call มอนไม้ตายจากกอง เราได้ไม่เกิน1ใบนะคะ โดยจ่ายค่า call cost แล้วก็มาดู call cost ก่อน นำการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ก็จ่าย2 gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีเราได้ gauge แล้วก็การ์ดบนสนามเราได้บวก power อีก 5,000 จนจบ turn เนาะมี penetrate แล้วก็ soulguard อันนี้ใส่1ใบ เฟแฟงดากอน อันนี้เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากเรามีมังกรสุริยันใบอื่น ในสนามนะคะนำการ์ดเข้า gauge แล้วก็ได้จั่ว1ใบใช้ได้1ครั้งใน1 turn อันนี้ใส่4มังกรภักดีเฟแฟงดากอน อันนี้หากบนสนามมีมังกรสุริยันไซส์ดั้งเดิมเป็น3ไซส์การ์ดนี้ลดลง1นะคะ ก็คือ0นั่นเอง เมื่อ monster มังกรสุริยันใบอื่นที่มีไซส์2หรือสูงกว่าเข้าสู่สนามนำการ์ดเราเข้า gauge แล้วก็ได้จั่ว1ใบ ใช้ได้ใน Final Phase ใน Main Phase และ Final Phase นะคะ1ครั้ง อันนี้ใส่3ใบ เฟแฟงดากอน SD ตราบที่คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลาง การ์ดนี้ได้รับ power บวกอีก3,000 ใช้ความสามารถได้ในระหว่าง turn ของเราเท่านั้น เมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายสำเร็จจั่วการ์ด1ใบนะคะ ใช้ได้1ครั้งใน1 turn อันนี้ใส่2ใบ อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบเฟแฟงกับบันใช่ไหมใช่ค่ะ บันโซเลอิเมจิน อันนี้คือเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้โจมตีนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul monster มังกรสุริยันใบอื่นบนสนามเราได้ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของมังกรสุริยันที่มีการ์ดใน soul โจมตี หากคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางนำการ์ดเราเข้า gauge แล้วก็ได้พลังชีวิตเพิ่มอีก1นะคะ อันนี้1ใบ แล้วก็ สุริยันได้รับสืบทอด Sunshine Impact สังเกตการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการคู่แข่ง แล้วก็หากการ์ดในช่อง buddy ของ เราเนี่ยอยู่ในสภาพ rest นะคะ การ์ดนี้จะได้รับ Penetrate แล้วก็ Power จะกลายเป็น Infinity ก็คืออันนั้นก็คือไม่สิ้นสุดนั่นเอง อธิบายแบบนี้แล้วกัน แล้วก็มี Double Attack ด้วยนะคะ อันนี้ใส่2ใบ Dragon Force ร่างแห่งสุดยอดสุริยันทำไมทุกคนถึงว่าไม่ใส่ไอ้พวก Dragon Force ร่างอื่นๆที่เห็น เพราะว่าไอ้ร่างเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งถ้ามันมีบันโซเลอย่างเงี้ยที่มีไซส์3บนสนามปุ๊บวางไว้ เราสามารถใช้ใบเนี้ยปลดปล่อยเงื่อนไขโดยไม่ต้องจ่าย gauge ได้เลย ก็แค่มีบันโซเลในสนาม แล้วเรามีบันโซเล5ใบ อันนี้เงื่อนไขการปลดปล่อยเราก็บอกไปแล้วเนาะมีบันโซเล monster ที่มี monster size 3แล้วก็การนี้ว่าสนามไม่สามารถถูกทำลายและไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือ และความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา stand การนี้ และการนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase นั้น จากนั้นเราสามารถ call monster ไม้ตายจากบนมือหรือช่อง drop 1ใบนะคะโดยจ่ายค่า call cost อันนี้ใส่2มี double attack Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยัน อันนี้ร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี แล้วก็เราไม่มีมอนในช่องกลางค่ะ แล้วก็มีมังกรสุริยันบนสนาม ยกเลิกการโจมตีได้ gauge แล้วก็ได้ life แล้วก็หากมีมังกรสุริยัน2ใบหรือมากกว่า การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะคะ ใส่3 Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยัน เราร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากบนสนามเรามีมังกรสุริยันอยู่จั่วการ์ด1ใบ หากมี Neo Dragon ได้ gauge แล้วก็ได้ life ได้ life ด้วยถ้ามีมังกรดำก็คืออันเนี้ยใช้กับบันโซเลได้เลย เราถ้าสมมุติเรามีบันโซเลอยู่ในสนาม แล้วก็ ป้องกันด้วยไอ้ Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยันเนี่ย เราจะได้จั่วแล้วก็ได้ gauge แล้วก็ได้ life นะคะ อันนี้ใส่3 Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้า อันนี้ก็ทุกคนรู้จักกันดีเมื่อไม่มีมอนช่องกลางนะคะ ยกเลิกแล้วก็ได้ gauge 2ใบ บัตลิง อันนี้ร่ายการได้ในระหว่าง turn ของเราเนี่ยมีการโจมตี 3 ครั้งหรือมากกว่าเท่านั้น ลิงจะนับเป็น 1 แล้วก็เคาน์เตอร์ดูการ์ด3ใบนำ1ใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือเข้า gauge ได้รับ1 life ใช้ได้1ครั้งใน1 turn อันนี้ใส่2เอามาไว้เปิด ดาบราชันผู้พิชิต release จ่าย1 gauge และพลังชีวิต2หน่วยจั่วการ์ด จำนวนชื่อไม่ซ้ำกันบนสนามเรา อันนี้ใช้กับบันโซเลได้นะคะ เพราะว่าบันโซเลมาเนี่ย มันมีอยู่3 world ก็คือ Darkness Dragon Star นะคะ เท่ากับว่าจั่ว3ได้เลยอันนี้2ใบ ศึกชิงพิซซ่าจ่าย1 gauge counter stand มังกรสุริยันบนสนามเรา1ใบ จากนั้นหากคู่แข่งไม่มีมอนช่องกลางสร้างความเสียหายให้อีก1หน่วยอันนี้ใส่2บันจะพยายามบันร่ายการนี้ได้เมื่อใน Final Phase ของเราเท่านั้น เคาน์เตอร์นำการ์ด จากกองการ์ดเรา2ใบเข้า gauge นะคะ จากนั้น call monster ไม้ตายบนมือเรา แล้วก็หากเรา call เนี่ยจั่วการ์ด2ใบ อันนี้ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn 2 บัดดี้ของเทพสุริยันร่ายการนี้ได้เมื่อเรามีมังกรสุริยันบนสนามเท่านั้นนำการ์ด2ใบเข้า gauge จากนั้นหากบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่าบันโซเลได้รับ life เพิ่มอีก2ค่ะใบนี้ใส่1ต่อไปเป็นไม้ตายแล้ว บันดากอนบันฟอร์รีเจเนเรชันคอการนี้ทับ monster มังกรสุริยันบนสนามเรานะคะ แล้วก็จ่าย2 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามสวมใส่ item มังกรสุริยันไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดโดยไม่ต้องจ่ายค่า equip cost แต่ว่าไม่สามารถสวมใส่ Dragon Force ได้นะคะ เราสวมใส่ได้แค่ใบนี้เนาะ ใบนี้ เพราะว่าไอ้ Dragon Force เนี่ยมันมีเงื่อนไขการปลดปล่อย และสับกองการ์ดจนจบ turn การนั้นสามารถสั่งโจมตีใน Final Phase ได้ และการนั้นได้รับ ki บวกอีก1แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีได้รับ life เพิ่มมี3มี move penetrate แล้วก็ soulguard นะคะ อันนี้พลังโจมตีก็โหดโหดเอาเรื่องใส่3บันโซเล The End of Bun Break วางการนี้ทับ monster บันโซเลนะคะ หรือบันดากอนในชื่อการ์ดบนสนามเราจ่าย3 gauge หากเราสวมใส่ item ที่มีคำว่าการปลดปล่อยการโจมตีไม่สามารถถูกยกเลิก แล้วก็เมื่อการนี้ลิงก์กับ item มังกรสุริยันและสร้างความเสียหายให้5หน่วย ความสามารถไม่สามารถถูกลดลงได้นะคะ อันนี้ใส่2ใบ ท้ายด้วย การเกนทัวร์พนิเชอร์ใส่1ใบนะคะ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่ง ของเรามีพลังชีวิต 4 หน่วยหรือต่ำกว่า โดยที่เราและคู่แข่งต้องไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น จ่าย4 gauge สร้างความเสียหายให้ 4 หน่วย แล้วก็การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกความเสียหายไม่สามารถถูก ลดลงได้นะคะถือว่าเป็นการจบที่สวย อันนี้สวยมากเลยนะชอบ โอเคค่ะ ก็ใครชอบเนี่ย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ก็ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น 20 fact about me นะคะ แล้วก็หน้าต่อไปก็น่าจะเป็นรีวิวพวกกาก้าอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะมาเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวรอทางเพจไทย BUDDYFIGHT ประกาศก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากค่ะ สวัสดีค่ะ